โด่ง อรรถชัย อนันตเมฆเป็นอีกหนึ่งดาราที่อยู่ในกลุ่มของคนเสื้อแดงอย่างเหนียวแน่นไม่มีวันเปลี่ยนแปลงพระเอกชื่อดังในอดีตคนนี้ที่มีผลงานทั้งการแสดงละครแสดงภาพยนตร์งานพิธีกรเรียกได้ว่ามีความสามารถรอบด้านแล้วก็ยังเป็นคนที่มีความรู้ความสนใจในเรื่องของการเมืองเป็นอย่างมากซึ่งคุณโด่ง อรรถชัยเป็นแกนนำคนสำคัญของกลุ่มนปช.ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งก็เป็นปีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกซึ่งในตอนนั้นก็ได้มีการขับไล่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วก็ได้มีการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.แดงทั้งแผ่นดินซึ่งในตอนนั้นคุณโด่ง อรรถชัยก็ได้ขึ้นเวทีปราศัยกล่าวโจมตีกลุ่มพันธมิตรและแกนนำคนสำคัญของกลุ่มพันธมิตรอย่างคุณศรัณยูวงศ์กระจ่างซึ่งคุณโด่ง อรรถชัยก็ได้มีบทบาทเป็นอย่างมากจนสิ้นสุดการขับไล่ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณโด่ง อรรถชัยก็ได้รับตำแหน่งเป็นข้าราชการเมืองประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในสมัยของนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้มีการรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติศาลทหารได้ออกหมายจับคุณโด่ง อรรถชัยเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานขัดคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติแล้วก็ไม่มารายงานตัวตามกำหนดพรบกฎอัยการศึก พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ สี่สิบเอ็ดทับสองห้าห้าเจ็ด โดยคุณโด่ง อรรถชัยได้หลบลี้หนีภัยไปต่างประเทศซึ่งก็หลบหนีอยู่หลายประเทศเช่นกันแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้มีคำวินิจฉัยที่ สามสิบทับสองห้าหกสาม ว่าประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ ยี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และฉบับที่ สี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ออกหมายจับนั้นขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญต่อมาทนายวิญญัติชาติมนตรีได้ยื่นคำร้องต่อศาลแขวงดุสิตเพื่อให้เพิกถอนหมายจับคุณโด่ง อรรถชัยตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและเมื่อวันที่ สาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลแขวงดุสิตมีคำสั่งเพิกถอนหมายจับตามคำร้องปัจจุบันคุณโด่ง อรรถชัยก็ได้เดินทางกลับประเทศไทยโดยไม่มีคดีความใดๆทั้งสิ้นแล้วก็อยู่ในแวดวงการเมืองเหมือนเดิมสำหรับประวัติของคุณโด่ง อรรถชัยอนันตเมฆเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยแปด ปัจจุบันอายุได้ ห้าสิบเก้า ปีเกิดที่จังหวัดนราธิวาสเรียนจบระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและก็เริ่มมีผลงานในวงการจากการเป็นนายแบบโดมอนแมนต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์กับบทรองในภาพยนตร์เรื่องเธอร้องไห้เมื่อคืนนี้นำแสดงโดยคุณพรสุดาตายเนาคงคุณวชิระอรุณรัตน์หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ออกมาจนถึงปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบสาม ภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายที่แสดงก็คือเรื่องคนไทยทิ้งแผ่นดิน แล้วก็ก้าวเข้าสู่วงการละครเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กับละครเรื่องแรกก็คือเรื่องคนเริงเมือง หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานละครออกมามากกว่า ห้าสิบ เรื่อง จนมาถึงละครเรื่องล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็คือละครเรื่องดวงตาในดวงใจ นอกจากนี้ก็ยังมีงานพิธีกร แสดงมิวสิก แสดงซิทคอม งานเขียนหนังสือ ปัจจุบันคุณโด่ง อรรถชัยก็ไม่ได้รับงานในวงการแล้วนะครับ แต่เน้นไปที่การเมืองเพียงอย่างเดียวเท่านั้น